สวัสดีครับพบกับ channel นี้อีกแล้วนะครับเราวันนี้วินนี่อยู่สวนมิต้อยนะครับ หรอเราก็ไปสวนมิต้อยกันนะครับว้าก่อน ถึงแล้วนี่คือสวนมิต้อยนะครับ นี่คือสวนมิต้อยทั้งหมดเลยนะครับ เราวันนี้จะพาไปดูว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ อยากเก็บ โอ้คือหนูตื่นเต้นมากมาสวนพี่ต้อยไปดูกันนะครับ ว่าวินนี่ได้อะไรไปกัน
พี่ต้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขายผักคะน้าค่ะ สิบสิบสายพันธุ์นะ อันนี้เขาเรียกมะมะเขือหำแพะนะคะ เพราะว่ามันเป็นลูกมันหำแพะ นะคะมะเขือเปราะหำแพะ นะคะ ลูกมันจะเป็นจะเป็นเหมือนหำแพะยาวๆ แล้วก็ อันนี้คือมะเขือเปราะมะเขือเปราะยักษ์นี่มะเขือเปราะเรา
อ่าที่เรากินกัน
ที่ ใช่ค่ะ ที่เรากินกันแต่พันธุ์นี้มันจะลูกใหญ่หน่อยนึง
มะเขือม่วงครับ
I think I make something for she.
น่ากิน มาก
นี่คือต้นฝรั่งกิมจูใช่ไหมคะพี่ต้อย
ค่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ แกะ แกะให้ดูคือห่อไว้ เพราะมันกำลังจะโตเราห่อไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่ห่อมันจะไม่เป็นสีขาวค่ะ มันก็จะออกเป็นสีเขียวไม่สวย ฝรั่งมันจะต้องออกสีขาวๆใสๆเนี่ยค่ะ นี่คือฝรั่ง
อ่าโอ้
เริ่มโตแล้ว
เริ่มโตแล้วนะคะ
ค่ะ ที่นี่ต้องทำใจว่ามันเป็นเมืองหนาว มันจะโตช้ากว่าทุกที่ ช้ากว่าเมืองไทย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ห่อไว้เหมือนเดิม เพื่อว่าจะให้มันเป็นสีขาว เดี๋ยวมันก็โต น่าจะเป็นอีกปีหน้านั่นแหละได้กิน รออากาศอุ่นขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ น้อยหน่าก็มีนะ แต่ว่ามันยังไม่โต
มีน้อยหนาด้วยเหรอคะพี่ต้อย
ค่ะ มะนาวไทยผักปังชะพู อ่า บอระเพ็ดก็มี อันนี้คือต้นแอปเปิล แอปเปิลเก็บไปแล้ว เก็บลูกไปแล้ว อ่า นี่ นี่ เยอะเลยนะลูกนะ
พี่ต้อยตัดไหลสตรอเบอรี่ดีเนี่ย ได้เพียบเลยอ่ะ
อืม
อ่า นี่เป็นมะละกอของไทยนะคะ
ใช่
เพราะมันแตกต่างจริงๆนะพี่เนาะของไทย
พันธุ์ไทย แตกต่างค่ะ ของไทยจะจะหัวแหลมก็คือ
ของไทยกับ
ไอ้นี่เขาจะเรียกว่าปาปายุเอล่าก็คือของเราจะเป็นปาปายา
ไปไปยา
แต่ถ้าเป็นคนสเปนเขาจะเรียกว่าปาปายุเอล่าก็คือมันมันจะเป็นกลมๆกลมๆแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
อ่า ถ้าปาปายาเลยก็คือจะเป็นรูปมะละกอเลย
ค่ะ
อ่า
โอ้ได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะพี่ต้อยวันนี้
ใช่ อันนี้คือจะก้านก้านสีขาว
ค่ะ
อันนั้นอีกแบบอีกพันหนึ่งจะก้านสีแดง ก้านสีแดงนี่คือ รอกินสุกนี่ไม่ต้องรอนะคะ เพราะมันจะไม่สุกมันจะสีเขียวถ้ากินก็คือใช่ค่ะ
อ่า จะฉีดเกี่ยวตลอด
ก้านสีแดงแบบนั้น ให้กิน
วันนี้พี่ทำไปย่ากินใช่ไหมคะ
ใช่ทำนิด
อันนี้โรสแมรี่นี่คือโอ้โห ปกติแล้วเราจะเจอแบบว่า อ่า ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะพี่เนาะไม่
ใช่ค่ะ อันนี้คือสดๆ เราที่นี่ใช้สดๆเลย
วันวันนี้พี่ต้อยจะทำปลาย่างให้กินเหรอครับ
ไปย่าไปย่าใช่ไปย่า
<laughs> ไปยากค่ะ
อ๋อปลาย่า
<laughs> เป็นอ่า típica plato en Valencia Valenciano
อ่าบาเลเซโนเป็น signature ของบาเลนเซีย
Paella de Valencia ชอบมาเก็บกันเนี่ยไหนยอดตำลึงเนี่ย
ราดตำลึงใช่ไหม
ค่ะ มันป้าไม่กินไงป้าถ้าว่าเราแกะแกะถ้าเราดึงออกนะมันจะแตกยอดแตกยอดเต็มหมดเลยน่ะ
อืม
ตำลึงเนี่ย ทั้งทั้งรั้วเนี่ยดูดิ ถ้าใครชอบกินต้มจืดเอาไปต้มจืดเก็บไปเลย มีแต่ยอดยอดเนี่ยยอด
กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้วินนี่ขอลาไปก่อนนะคะ Adiós hasta luego adiós สวัสดีครับ
อันนี้คือวิธีกินเป็นจะเอาหอมเนี่ยมาทำตอร์ติยาตอร์ติยาก็คือเอ่อเอาเมล็ดของของคนสเปนเนี่ยคนสเปนจะมีบาเลนเซียจะ
อ๋อ อ๋อ
ซี
ก็คือกินอย่างนี้ เอาเป็น
จะเป็นต้นหอมแหละ
ต้นหอมเนาะพี่เนาะ
จะต้นหอม
อ่าเป็นต้นหอมนะวินนี่มาดูดิคุณลุงเอาให้นะเห็นไหมเนี่ย
จะ ใช่ เขาจะไปหั่นใส่แกงใส่ซุปใส่อย่างเงี้ยจะ
หอมมากเลยอ่ะ
ใช่
หอมกว่าของบ้านเราอ่ะเนาะ
ใช่ พี่เอาทำใส่ต้มยำทำอย่างเงี้ยค่ะ
กระโดดอะชู